สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast กับรายการ A Chapter รายการที่จะหยิบยกหนึ่ง chapter ในหนังสือ มาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน และการหยิบยก A Chapter ให้คุณผู้ฟังได้ฟังนั้น อาจช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่ขี้เกียจอ่านหนังสือ หยิบหนังสือมาอ่านกันวันละ chapter ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast กับช่วงเวลาของรายการ A Chapter ค่ะ วันนี้นะคะมายก็มากับหนังสือที่ช่วยเยียวยาจิตใจของใครหลายๆคน รวมถึงตัวของมายด้วยค่ะ ชื่อหนังสือว่า Emotional First Aid ซ่อมแซมสุขที่สึกหรอ หนังสือเล่มนี้ค่ะ เป็นปกสีเขียวนีออนที่น่าจะเคยผ่านตาของใครหลายๆคนเวลาที่เราไปเดินห้างแล้วเราผ่านเชลฟ์หนังสือ อืม เวลาที่เราเจ็บปวดทางกายอะค่ะ ไม่สบายเรามักจะรู้อาการกันเนาะ เราจะรู้วิธีว่าเราจะบรรเทายังไง ปวดหัว ก็กินยาแก้ปวดหัว ไอก็กินยาแก้ไอ แต่ว่าถ้าเราเจ็บปวดทางใจล่ะ คนอื่นก็รักษาเราไม่ได้ เท่ากับตัวของเราอะเยียวยาแล้วก็ฮีลใจของตัวเราเองนั่นเอง สิ่งที่น่าสนใจของหนังสือเล่มนี้นะคะ เริ่มจากคำที่โปรยข้างหน้าเลยค่ะ คือเขาบอกว่าเป็นชุดปฐมพยาบาลทางอารมณ์เบื้องต้น เพื่อบรรเทาอาการแตกสลายและป้องกันใจที่อักเสบลุกลาม หนังสือเล่มนี้ค่ะ เขียนโดยคุณกายวินส์ค่ะ เป็นนักจิตวิทยา แปลโดยคุณลลิตาผลพลา หนังสือเล่มนี้ค่ะ จะมีเจ็ดความรู้สึกที่เราอ่ะมักเกิดกันอยู่บ่อยครั้ง ความรู้สึกแรกค่ะ การถูกปฏิเสธ สอง ความเหงา สาม การสูญเสีย สี่ ความรู้สึกผิด ห้า ความครุ่นคิด หก ความล้มเหลว เจ็ด low self esteem ค่ะ พอมายเปิดหนังสือเห็นสารบัญนะคะ ก็อดที่จะหยิบมาอ่านไม่ได้ เพราะว่าทั้งเจ็ดความรู้สึกอะมายคิดว่าทุกๆคนน่าจะเคยเผชิญ และบางครั้งค่ะ เราก็หาวิธีรักษาความรู้สึกเหล่านั้นไม่ได้ หรือว่าวิธีการรักษาที่เราทำกันเป็นประจำอะอาจจะยังไม่มากพอให้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นอะมันจางลงไป วันนี้ค่ะ มายก็เลือกหยิบมาหนึ่งความรู้สึกที่เกิดขึ้นบ่อยๆครั้งกับตัวของมายเอง ซึ่งหนังสือเล่มนี้ค่ะ ได้ถ่ายทอดมาจากประสบการณ์คนไข้ของคุณกายวินส์ด้วย เรามาเข้า chapter ที่มายเลือกหยิบมากันค่ะ เป็น chapter ของความรู้สึกครุ่นคิด สำหรับตัวมายแล้วค่ะ ทุกๆความรู้สึกเจ็ดอันน่ะที่มายได้พูดไปอะค่ะ เคยเกิดขึ้นกับตัวมายแหละ แต่ว่าสิ่งที่เข้ามาทำความรู้จักแล้วก็รบกวนจิตใจเราอะ แล้วเราก็ยังหาวิธีบรรเทามันไม่ได้ดีสักเท่าไหร่อะ คงจะเป็นเรื่องของการครุ่นคิดหรือว่า rumination ค่ะ คือการที่เราคิดวนเรื่องที่ทำให้เราทุกข์แบบอย่างหมกมุ่นเลยนะ กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น แทนที่เราอ่ะจะใส่ใจวิธีการแก้ปัญหา แต่เรากลับครุ่นคิดในเรื่องเรื่องนั้นโดยที่เราไม่ได้อยากที่จะทำให้มันจางลง จริงๆแล้วค่ะเราอาจจะอยากทำให้มันจางลงแหละแต่ว่าพอมาได้อ่านเล่มเนี่ยเรารู้สึกว่าการที่เราครุ่นคิดวนไปวนมามันไม่ได้ทำให้จางลงไปเลยแต่เหมือนว่าเป็นการย้ำย้ำย้ำให้เราคิดถึงเรื่องนั้นซ้ำๆเดิมๆค่ะมายเลยเลือกหยิบ อี พี นี้มาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังฟังกันค่ะซึ่งเขาได้บอกว่าบาดแผลจากการครุ่นคิดอ่ะการครุ่นคิดเหมือนสิ่งที่สะกิดที่ทำให้สะเก็ดแผลทางอารมณ์ความคิดถูกเปิดขึ้นมาอีกครั้งเป็นฉากๆลองนึกภาพค่ะว่าเราอ่ะเป็นหนูแฮมสเตอร์ที่วิ่งวนๆๆในวงล้อแล้วออกมาจากวงล้อไม่ได้และการครุ่นคิดอ่ะก็ส่งผลกับสุขภาพกายและสุขภาพจิตของเราด้วยบาดแผลจากการครุ่นคิดอะค่ะในหนังสือเล่มเนี่ยเขาได้เขียนไว้สี่ข้อหลักๆค่ะอย่างแรกเลยคือ การครุ่นคิดทำให้ความทุกข์ของเราใหญ่มากขึ้นยิ่งเราคิดถึงสิ่งที่เป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีแล้วก็เจ็บปวดอะเราจะเหมือนยิ่งเปิดแผลตัวเองไปเรื่อยๆกลายเป็นความบั่นทอนในชีวิตพัฒนาไปเป็นความเสี่ยงโรคซึมเศร้าถึงแม้ว่าตอนเนี้ยชีวิตของเราจะไม่มีอะไรเลยนะแบบในปัจจุบันอะคืออาจจะไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่มีเรื่องที่ทุกข์อะแต่เราก็ยังนึกถึงประสบการณ์ที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นทำให้สิ่งที่เรานึกอะมันบั่นทอนกับปัจจุบันแล้วเราก็กลายเป็นคิดว่าเออปัจจุบันมันไม่ได้ดีอะอย่างที่สองค่ะคือความโกรธความโกรธอะค่ะเป็นการเติมไฟของความครุ่นคิดและเมื่อเราโกรธเราครุ่นคิดเราระบายความรู้สึกนั้นออกไปไม่ได้เราจึงเลือกระบายความโกรธความหงุดหงิดใส่คนรอบๆตัวเรา เหมือนกับว่าเราพาลนั่นแหละเออเรามีเรื่องที่เรารู้สึกไม่สบายใจเราหาทางออกในเรื่องนั้นไม่ได้เราคิดคิดคิดแล้วเราก็เลือกที่จะพาลพูดจาไม่ดีหรือว่าทำท่าตึงๆมึนๆใส่คนรอบๆตัวอืมอย่างที่สามค่ะคือการครุ่นคิดเป็นบ่อนทำลายสติปัญญาแล้วก็เผาผลาญเวลาที่มีค่าของเราเคยไหมคะที่เราครุ่นคิดวนไปวนมาจนเวลาในชีวิตของเราอ่ะมันหมดไปกับห้วงความคิดนั้นน่ะพอเรารู้ตัวอีกทีค่ะเราก็รู้สึกว่าเราเสียเวลาแล้วเราก็เสียดายช่วงเวลาที่เราน่าจะพาตัวของเราเองอ่ะออกไปหาสิ่งใหม่ๆสิ่งที่เป็น positive มากกว่าการที่เราจมอยู่กับสิ่งที่เราครุ่นคิดอยู่อย่างที่สี่ค่ะอย่างสุดท้ายคือความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดคนที่เรารักอะค่ะมักจะได้รับผลกระทบจากการครุ่นคิดของเราเวลาที่เราครุ่นคิดอะไรบางอย่างเรามักจะระบายกับคนที่อยู่ข้างๆเราและการระบายแต่ละครั้งอะค่ะก็เหมือนการที่เรากดเล่นอะไรซ้ำๆในห้วงความคิดแล้วก็บทสนทนาให้คนอื่นได้รับฟังด้วยเวลาที่เราระบายไปอะแน่นอนว่าคนที่เรารักอะค่ะมักจะเสนอตัวช่วยวิธีแก้ไขแต่เราอะมักจะรับฟังแต่ไม่ค่อยได้เอาไปใช้เท่าไหร่และเมื่อเรายังครุ่นคิดอะเราก็จะเล่าเรื่องระบายเรื่องซ้ำๆให้กับคนที่เรารักจนเมื่อเขารู้สึกว่าเออไม่ไหวแล้วอะไม่อยากฟังแล้วแล้วก็ค่อยๆถอยห่างไปจากตัวของเรานั่นเองทีนี้เมื่อเราพอรู้แล้วว่าการครุ่นคิดอะทำให้เราเกิดบาดแผลได้ยังไงบ้างเรามาดูชุดปฐมพยาบาลที่หนังสือเล่มนี้เขาได้บอกให้เราทำกันค่ะอย่างแรกเลยค่ะคือการเปลี่ยนมุมมอง จากที่เราเป็นมุมมองของผู้ครุ่นคิดอะอย่างตัวของมายเนี่ยเป็นผู้ที่ครุ่นคิดเนาะมายก็ต้องลองเปลี่ยนมุมมองมาเป็นคนนอกในเรื่องที่เราครุ่นคิดอยู่เคยไหมคะที่เวลามีใครมาปรึกษาเราอะเรามักจะหาวิธีแก้ไขให้พวกเขาได้ให้คำแนะนำต่างๆเอออารมณ์เหมือนโค้ชอะเราลองหาวิธีเหล่านั้นน่ะในการเป็นมุมมองคนนอกที่กำลังมองเรื่องของตัวเองอยู่เราอาจจะเจอวิธีแก้ไขเหล่านั้นแล้วก็เข้าใจตัวเราเองมากขึ้นข้อนี้ค่ะไมค์เอาไปทำนะไมค์ก็รู้สึกว่ามันได้ผลเราลองคิดกลับกันนะคะว่าเวลาเพื่อนเรามาปรึกษาเราอะทำไมเราถึงหา solution หาคำแนะนำต่างๆให้เพื่อนออกจากห้วงความคิดนั้นได้แต่เวลาที่ตัวเราเผชิญอะทำไมมันยากจังแต่เอาจริงๆแล้วอะ ในเวลาที่เราเจอปัญหาอะไรบางอย่างอะค่ะบางทีเราอาจจะรู้วิธีแก้ไขวิธีต่างๆอยู่แล้วแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เลือกที่จะยอมรับวิธีแก้ไขเหล่านั้นแล้วก็เลือกที่จะกลับไปคิดในความคิดนั้นซ้ำๆเดิมๆอะเราลองยอมรับวิธีแก้ไขนั้นยอมรับว่าตัวเองรู้สึกยังไงแล้วเราก็เอาวิธีแก้ไขนั้นมาค่อยปรับใช้กับตัวของเรากันดีกว่าอืมอย่างที่สองค่ะคือการเบี่ยงเบนความสนใจค่ะการปฐมพยาบาลในข้อนี้หมายว่าใครๆก็ต้องเคยทำค่ะคือการที่เราเบี่ยงเบนความสนใจไปหากิจกรรมอย่างอื่นทำเวลาที่เรารู้สึกครุ่นคิดคิดมากในเรื่องเรื่องนั้นนะคะลองเอาตัวเองกลับไปเข้าสังคม ทำกิจกรรมที่ชอบดูหนังฟังเพลงหรือว่าเล่นเกมถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเบี่ยงเบนความคิดนั้นในช่วงเวลาสั้นๆไม่ได้ทำให้ความคิดนั้นหายไปแต่มันก็ยังดีที่เราไม่ต้องคิดถึงเรื่องเรื่องนั้นในช่วงขณะนั้นน่ะซึ่งหนังสือเล่มนี้ค่ะเขาก็ได้แนะนำเกมซูโดกุมาแล้วมายก็ได้ลองโหลดมาเล่นด้วยแล้วมายก็คิดว่ามันช่วยได้จริงๆนะก็คือเราไม่ได้ปวดหัวกับเรื่องความคิดนั้นแหละแต่ว่าเกมซูโดกุอะค่ะมันจะมีช่องว่างใช่ไหมแล้วให้เราเติมเลขไปเออเราจะไปปวดหัวว่าเราจะเอาเลขนั้นใส่ยังไงดีไม่ให้ซ้ำกันแล้วเราก็ไม่ต้องตายไม่ต้องเริ่มเกมใหม่วิธีนี้ก็สามารถช่วยได้หรือว่าถ้าใครมีวิธีเบี่ยงเบนความสนใจไปทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยก็สามารถมาแชร์มาคอมเมนต์บอกกันได้เนาะอย่างที่สามค่ะคือการที่เราต้องตีกรอบความโกรธใหม่มีการศึกษาหลายอย่างค่ะพบว่าการที่เราระบายอารมณ์กับสิ่งของอ่ะจะช่วยให้ความโกรธหายลงไปแต่จริงๆแล้วอ่ะกลับทำให้เป็นแรงขับความโกรธได้มากกว่าเดิมค่ะวิธีปฐมพยาบาลคือเราต้องตีความโกรธใหม่เช่นคุณกายวินส์ค่ะบอกว่า ให้เราเปลี่ยนเจตนาความโกรธเป็นเจตนาที่ไปในทางบวกเหมือนเวลาที่เราครุ่นคิดว่าทำไมคนนั้นถึงเลือกที่จะทำแย่ๆใส่เราพูดจาไม่ดีหรือว่าทำให้เรารู้สึกไม่ดีอ่ะคนนั้นอาจจะมีประสบการณ์หรือว่าเจออะไรแย่ๆมาเลยเลือกที่จะทำแบบนั้นใส่เราหรือเปล่าความโกรธที่เรามีอะค่ะอาจจะเปลี่ยนเป็นความเข้าใจว่าอ๋อเพราะว่าเขาอะผ่านเรื่องอะไรแบบนั้นมาสินะแต่ตอนมายอ่านข้อนี้อะค่ะก็แอบงงๆไม่เข้าใจเหมือนกันว่าถ้าใจเราอะกำลังลุกเป็นไฟอยู่อะเราจะสามารถที่จะทำความเข้าใจแล้วก็เปลี่ยนมุมมองความโกรธเรากับคนคนนั้นให้เป็นมุมมองที่บวกได้จริงๆหรอเอาเป็นว่า ลองเอาไปทำดูก็ได้ค่ะ โดยที่ใจของเราต้องไม่ฝืนตัวเองด้วยนะ เออ เพราะว่าข้อนี้ไมค์อ่านไมค์ก็รู้สึกว่าในตัวของไมค์เองในปัจจุบันนะคะ ยังไม่สามารถที่จะตีความโกรธใหม่ได้ อันนี้คือของไมค์นะ ไมค์รู้สึกว่าในตอนที่เราโกรธอะเราลองโกรธอยู่ก่อน แล้วพอเราลองอารมณ์เย็นแล้วเราค่อยมาพิจารณาใหม่อีกทีว่าเพราะเขาเป็นแบบนั้นหรอ เขาถึงเลือกที่จะทำแบบนี้ใส่เรา อย่างสุดท้ายค่ะ คือการที่เราจัดการมิตรภาพ เราต้องประเมินว่าเรากำลังสร้างภาระให้กับมิตรภาพของเราอยู่หรือเปล่า ไมค์ค่อนข้างที่จะชอบข้อนี้มากๆเลย เพราะว่าคนรอบๆตัวไมค์แล้วก็ตัวของไมค์เองอ่ะ ก็ได้นำวิธีนี้ไปใช้ อืม แล้วก็คนรอบๆข้างตัวไมค์อ่ะ ก็ได้เลือกที่จะทำวิธีนี้กับไมค์เหมือนกัน อ่ะ อย่างแรกเลยค่ะ เขาบอกว่าให้เราดูว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วกับเหตุการณ์นี้ เช่น การที่เราเลิกกับใครสักคนน่ะเราควรที่จะฟื้นตัวภายในระยะเวลาหนึ่งไม่เกิน สามถึงสี่ เดือน ฟื้นตัวจากการครุ่นคิดถึงสิ่งนั้น แต่ว่าตัวอย่างเนี้ยค่ะ มายคิดว่าการที่เราเลิกกับใครสักคนน่ะ ระยะเวลาทำใจอ่ะของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยมายเคยคุยกับนักจิตวิทยาค่ะ ที่มาสัมภาษณ์กับช่องของเรา เขาบอกว่าระยะเวลาในการทำใจอ่ะ ไม่ควรเกินหนึ่งปี เออ เพราะถ้าเกิดเกินกว่านั้นนะ แปลว่าเราจมกับความเศร้าในระดับหนึ่งที่แบบค่อนข้างลึก เราสามารถไปพบจิตแพทย์หรือว่านักจิตวิทยาได้ อืม อย่างที่สองค่ะ คือเราคุยประเด็นนี้กับเพื่อนคนนี้มากี่ครั้งแล้ว เมื่อเราเลือกเพื่อนคนนี้กับเรื่องนี้บ่อยครั้งอะค่ะ คนที่เป็นผู้รับฟังแน่นอนว่าเขาจะต้องอ่อนล้ากับสิ่งที่เราได้พูดออกไป บางทีเราอาจจะต้องลองเกลี่ยเรื่องนี้ให้ผู้รับฟังคนอื่นบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการสร้างความอ่อนล้าจนความสัมพันธ์เริ่มห่างหาย อย่างต่อไปค่ะ คือการอย่าพูดแต่เรื่องของตัวเอง ใช่ค่ะ เวลาที่เรารู้สึกไม่สบายใจ คิดมากในเรื่องอะไรแน่นอนว่า เรามักจะระบายสิ่งที่อยู่ในใจของเราอะโดยที่บางครั้งเราอาจจะไม่ได้ถามอีกฝ่ายเลยว่าสะดวกใจไหม สะดวกใจที่จะฟังเรื่องเรื่องนี้ไหม หรือบางทีเราอาจจะไม่ได้แบ่งพื้นที่ให้อีกฝ่ายได้แชร์เรื่องของตัวเองบ้าง ตัวของเราเองอะค่ะ ถ้าสิ่งที่ไมค์พูดไปแล้วใครที่กำลังเป็นอยู่เนาะ เออ แล้วเราลองกลับมาดูตัวเองก็ได้ว่าเราได้ทำสิ่งนั้นไหมอะ เพราะว่าถ้าเราได้ทำในสิ่งเนี้ย แปลว่าเออตัวของเรากำลังเสี่ยงที่จะทำให้มิตรภาพเนี่ยตกอยู่ในอันตรายแล้วนะ เพราะว่าคงไม่มีใครที่อยากจะรับฟังไปตลอดทุกบทสนทนาหรอก ซึ่งอันเนี้ยเราค่อนข้างเห็นด้วยมาก อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่อยากแชร์นะคะ คือเวลาที่มีเพื่อนมาปรึกษาไมค์เนี่ย ในช่วงแรกๆอ่ะ เราก็โอเคนะที่จะเป็นฝ่ายรับฟังอย่างเดียว เออ แต่ว่าพอช่วงหลังๆอ่ะ เรารู้สึกว่าการที่เขามาปรึกษาเราในเรื่องเดิมๆ แล้วเราก็ให้คำปรึกษาบ้าง ให้วิธีแก้ไขไปบ้าง อันนี้คือขั้นแรกๆนะ ให้วิธีปรึกษา ให้วิธีแก้ไข พอไปไปครั้งที่สี่ที่ห้า เราเริ่มที่จะรับฟังอย่างเดียวแหละ แต่ถ้าเพื่อนคนนั้นน่ะ ครั้งที่ห้า ครั้งที่หก เขายังเล่าเรื่องเดิมๆ แบบเดิม ไดอะล็อกเดิม แล้วเขาก็ไม่ได้ถามเราด้วยว่า เออ มายมีอะไรที่อยากแชร์ไหม มายเล่าเรื่องของมายบ้างสิ นั่นแหละค่ะ ตัวของมายอ่ะ อันนี้คือแบบ ส่วนตัวมากๆเลยนะ ตัวของมายเองอะค่ะ ก็ไม่ได้อยากที่จะสนทนากับคนคนนั้นแล้วอะ เพราะเราอาจจะรู้สึกว่า เออ เราค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะ เออ แต่อันเนี้ยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้คือตัวของมาย คนอื่นอาจจะถ้าเจอสถานการณ์แบบมายค่ะ อาจจะรับฟังได้เรื่อยๆก็ได้ อืม อย่างสุดท้ายค่ะ เราปล่อยให้ความครุ่นคิดนั้นครอบงำมิตรภาพไปหรือเปล่า ลองสังเกตค่ะว่าในเวลาที่เราสนทนา เราปล่อยให้ความครุ่นคิดทางอารมณ์ คิดมาก ความหดหู่มาปะปนกับความสนุก การที่เราจะได้ใช้เวลากับเพื่อนๆมากเกินไป จนทำให้บรรยากาศเวลาที่อยู่กับเพื่อนอ่ะมันตึงเครียดไปด้วยไหม แน่นอนว่าตอนที่เรายังเป็นเหยื่อทางอารมณ์ของการครุ่นคิดอะค่ะ มันจะมีเงาเทาๆ หรือว่าความคิดของเราที่ไม่ได้โพสิทีฟขนาดนั้นน่ะ แต่ anyway ค่ะ คือเมื่อเราได้เจอกับเพื่อนๆแล้วอะ พยายามเก็บเกี่ยวรอยยิ้มของคนตรงหน้าให้มากที่สุด ลืมเรื่องครุ่นคิดไปสักพักแล้วก็มีความสุขกับช่วงเวลานี้ดีกว่า อืม สุดท้ายแล้วค่ะ ถ้าการปฐมพยาบาลเบื้องต้นน่ะ สี่วิธีลองทำแล้วมันไม่ได้ดีขึ้น หรือว่าเรายังจมอยู่กับความครุ่นคิดเป็นเวลาที่นานเกินไป สิ่งเหล่านั้นนะคะ ก็จะบั่นทอนกินเวลาในชีวิตของเรา คุณกายวินนะคะ ก็ได้บอกว่าแนะนำให้เราไปพบผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพราะว่าถ้าเราครุ่นคิดอยู่บ่อยๆครั้งอะ เราก็จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำ หรือว่าเป็นภาวะซึมเศร้าได้ อันนี้ถ้าใครที่ได้ฟังช่อง Alljit บ่อยๆอะค่ะ เราก็จะเชียร์กันมากว่า เออ ถ้าใครยังจมอยู่กับความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามันกระทบกับชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นความเศร้า ความเครียด คิดมาก ความเหงา หรืออะไรก็แล้วแต่อะ ไปพบผู้เชี่ยวชาญกันนะคะ เพื่อตัวของเราเองด้วย แล้วก็เพื่อคนรอบๆข้างของเราด้วยเนาะ อืม ข้อคิดที่ชอบที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ค่ะ คือไม่มีอะไรที่ทำให้เราคิดถึงบางสิ่ง ได้เท่ากับการพยายามเต็มที่ที่ไม่คิดถึงมันค่ะ เป็นข้อคิดที่มายได้จากการครุ่นคิด เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยพยายามที่จะลืมอะไรบางอย่าง ลืมเรื่องที่สร้างความจุกจิกในใจของเรา แต่ยิ่งอยากลืมยิ่งคิดถึงมัน เพราะฉะนั้นแล้วเราลองไม่รีบลืม แต่เราหาวิธีอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นโดยไม่ให้มันมารบกวนจิตใจของเรากันดีกว่าค่ะ สิ่งนี้ทำให้เราอยู่กับมันได้ โดยที่ตัวเราเหนืออยู่ความคิดนั้นอืม ซึ่งวิธีของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันไปเนาะ อาจจะเป็นทริคหรือวิธีจากหนังสือเล่มนี้ หรือว่าคุณผู้ฟังคนไหนมีวิธีที่สามารถดีลกับความครุ่นคิดได้ก็มาบอกเล่าให้ฟังกันได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ตัวไมค์ก็เหมือนเด็กตอแตะที่กำลังหาวิธีบรรเทาสิ่งเหล่านี้อยู่เหมือนกัน สุดท้ายแล้วค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือทริคสำหรับคนขี้เกียจอ่านหนังสือนั่นเอง ในวันนี้นะคะ ไมค์ก็อยากจะมาแชร์ว่าเราต้องขี้เกียจให้สุดจนหายขี้เกียจค่ะจริงๆแล้วความขี้เกียจอะมันไม่ผิดนะ ใครๆก็เกิดขึ้นได้ คนที่ประสบความสำเร็จร่ำรวยก็ยังขี้เกียจได้เลยอะ แต่ความขี้เกียจนั้นน่ะจะเริ่มเดือดร้อนก็ต่อเมื่อเป้าที่เราตั้งไว้เริ่มเข้ามาจี้เราหรือว่าเริ่มทำให้เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยมันมันเดือดแหละเออ ซึ่งถ้า ซึ่งทริคเนี้ยค่ะ ถ้าเราอ่านหนังสือทั่วไปอ่ะ โดยที่ไม่ใช่หนังสือสอบเนาะ เออ เราก็ขี้เกียจไปเลย แต่ว่าถ้าเป็นหนังสือสอบแล้วเราขี้เกียจอ่านอ่ะ ถ้ายังมีเวลาให้ขี้เกียจก็ขี้เกียจค่ะ แต่ว่าถ้ามันเริ่มไม่ทันแล้วอ่ะ ก็อ่านกันเถอะ เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยผ่าน One Night Miracle มาแล้ว ตัวไมค์ก็เคยเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ healthy อ่ะ มันค่อนข้างที่จะผลาญเวลาชีวิต แล้วก็ผลาญพลังงานของเราในการสอบมาก อืม สำหรับ trick นี้เนาะก็คือขี้เกียจให้สุดจนหายขี้เกียจไปเลย แต่ว่านั่นแหละก็อย่าลืมเป้าหมายที่เราตั้งกันไว้นะคะ แล้ววันนี้ก็จบแล้วเนาะกับหนังสือที่มายอยากมาแนะนำให้คุณผู้ฟังได้อ่านกัน มายก็ได้แนะนำหนังสือที่เป็นเรื่องของการครุ่นคิดแล้วก็ชุดปฐมพยาบาล สี่ วิธี หวังว่าจะฮีลใจคุณผู้ฟังที่ได้ฟัง อี พี นี้กันไม่มากก็น้อย แล้ววันนี้นะคะ ตัวของมายก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android